วันนี้ก็พยายามที่จะ rotation ผู้เล่นนั่นแหละแต่ว่าเราคิดอยู่แล้วแหละว่ามันไม่ง่ายเพราะว่า เราเคยเจอสถานการณ์นี้มาหลายๆครั้งแล้วกับการเล่นกับทีสองโดยหมุนตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ความเข้าใจเกมหรือแม้แต่ ความสมดุลเกมมัน มันขาดหายไปถึงแม้ว่าเราจะมองว่าคุณภาพเออหรือว่าเกรดฟุตบอลเราตัวนักเตะดีกว่าอะไรเงี้ยแต่มันก็คนที่เปลี่ยนเปลี่ยนลงไปก็ยังยังไม่ได้แสดงให้เห็นว่าตัวเองมีศักยภาพที่ ที่ อะไรที่เหนือกว่านักเตะ อย่างชัยนาทอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการให้โอกาสนักเตะหลายคนที่ลงไปอ่ะ อ่ามันก็เป็นโอกาสที่ทุกคนจะต้องแสดงฝีมือหรือแสดง อ่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจ ให้ ให้ให้ให้มากกว่านี้ให้เหมาะให้เขาเรียกว่าอะไรให้คุ้มกับกับที่เราคิดว่าเราเป็นไทยลีกเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องต้องตระหนักแล้วก็พยายาม พัฒนาให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ ต้องชมเชยมากกว่าชมเชยชัยนาทที่เขา เล่นด้วยสปิริตจริงเด็กๆพวกนี้เล่นฟุตบอลด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วก็ มีความ ตั้งใจมีความเข้าใจเกมค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เราทำงานยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ต้องเปลี่ยนผู้เล่นหลักๆลงไปมันถึงจะทำให้ความสมดุลเกมความ balance ของเกมในการเล่น shape อะไรเงี้ยมันดูสมดุลกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ต้องเป็นความ พยายามของพวก นักเตะ ตัวสำรองที่ต้องพยายามที่จะ ทำความเข้าใจแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้กับการที่ที่พอถึงเวลาที่ลงไปต้องต้องทำได้ได้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะก็ ก็เป็นอีกเกมที่ยากครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะมองไปที่เกมสุโขทัยด้วยที่พยายามหมุนตัวผู้เล่นอะไรเงี้ย
ฝากถึงแฟนบอลที่ตามมาเชียร์วันนี้หน่อย
ก็โอเคอาจจะเป็นเกมที่อึดอัดแล้วก็อาจจะไม่ไม่ได้ ไหลลื่นเหมือนเหมือนเหมือนที่เราต้องการอะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณแฟนบอลที่ที่ยังยัง มาให้กำลังใจที่สนามนะครับก็ก็หวังว่าอย่างน้อยวันนี้ก็ชัยชนะก็ก็ยังทำให้เรามีรอยยิ้มได้ละเข้ารอบต่อไปก็เราจะ พยายามพัฒนาแล้วก็ทำให้ดีขึ้นกว่านี้กับกับทุกๆเกมเลยครับ
ครับ